สวัสดีตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ พาพี่น้องลงไปยามลอบกบครับ ว่า โอ้ หมานอยู่ครับพี่น้อง ได้ถุง โอ้ย พุ่นละครับ พุ่นละครับ หมานมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง ได้จักรถอะนาง
164 จ้ะ
ใส่ดวงด้วย 164 ทั้งหมด
แม่น อีกใบหนึ่งอยู่กับอ้าย
มื้อนี้ โอ้ มื้อนี้เฮาได้จักรถ
มื้อนี้ได้ 100 กว่าจ้ะ
100 กว่า รวมมื้อนั้นบ่ 70
แม่น
มันก็สิบ่แม่น 200 แล้วบ่
บ่จ้ะ มื้อนี้ยัง 200
โอ้ ติ เอา โอเค โอเค
จ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลงท่งลงท่ามาเบิ่งรถเทดินครับพี่น้อง ถมที่ บัดนี้ถมนาอยู่ครับ บ่มีหม่องอยู่แล้ว
เสียองค์แค่เอาหูเดียว เอาหูเดียว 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 เดี้ยน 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 ไว้ ดึง นั่นแหละ ยมเลย
ตอนนี้น้ำกำลังมาเลยครับพี่น้อง น้ำกำลังมา น้ำชลประทานกำลังมาครับพี่น้อง กำลังเอาน้ำลง เฮ็ดนาปังแล้วครับบัดนี้ ประมาณ 500 คันสิเต็มบ่เนี่ย บ่เต็มก็เหลือหน่อยแล้วครับ
ไป พวกเข้าไป ดิ้นลงไป เอาหัวลงมา โอ้ ดิ้น
มันยังครับพี่น้อง
ดิ้นไว้ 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 เก็บไปนี่เฮา ดึง ดึง ดึง
โอ้ย
ดึงให้เจ็บ
นอกบัดนี้
ดึงให้เจ็บลูก
มันมีหลายอันหลายอรรถรสแท้เนาะบัดนี้
ดิ้นมานี่ลูก ดิ้น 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 มาบัดนี้ลูกเอ้ย น้ำไว้ ไว้ ไว้
ใจเด้
ครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาลงมา นี่ครับสิมาหาแนวกินแรงครับพี่น้องหาแนวกินแรงอยุทธสาเจ้าของนี่แหละครับนี่ ซิดเอาครับ สิตกเบ็ดเอาครับพี่น้อง นี่มึงนี่แหละครับ ก้นฉีกกระเดียนก่อนครับพี่น้อง ไปก้นฉีกกระเดียนให้พอนะ <laughs>
เจียนเข้าไปเข้าไปเจียน
เอาใจ
ล็อกเดียวสวัสดีครับพ่อบ้าน
เข้าไป
ว่าจะใส่เอาไก่มาหยัง
มาซ้อมครับโอเคมาซ้อม
นั่นต้มน้ำไว้ละสุด
ไว้บ่ได้เลยเดี๋ยวมาดีครับ
เดี๋ยวแค่
ไอ้มันหายใจโล่งๆครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปุนข้อ ปุนไปยังบัด
เอาเสลดออกให้มันหายใจโล่งๆ
โอ้ที่วิธีเขาน้ำเพิ่นเอิ้นว่าให้น้ำไก่บ่จังได๋
ครับ การน้ำซ่อม
กาดน้ำ ไก่อายุหลายปานใดแล้ว น้องเกม
ใกล้ 7-8 เดือนครับ
บ่ถามดอกว่าชนะบ่ถามดอกว่าได้
บ่มันไม่ หัวก็เอามาซ้อม
<laughs> ว่าท่านได้ขึ้นเวที ว่าท่านได้ ผ่านสังเวียนจักไฟบ่
บ่ครับบ่
มีแต่ซ้อมซื่อ
หัวก็เตะได้10 นาทีนี่
ๆใส่ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งดู ยกหุ่นยก โอ้ไก่ที่งามบ่เบิ่งครับพี่น้องผมก็เบิ่งไก่บ่เป็นผมบ่แม่นเซียนไก่แต่ว่าผมรู้สึกว่างามอยู่ครับ ถือว่างาม ครับ คนขี่กระเดียนครับพี่น้อง โอ้รอบมื้อนี้ก็มีอยู่บ่เคยมีอยู่บ่
เคยมีอยู่ครับเคยมีอยู่ อันคนเสียหน้านี่ละหน้าปะ แต่เก่ากับนี่แหละ ขวาเพิ่นไปบูให้ในขวาอยู่
บ่ขอก็ได้ดอกขี่กระเดียนซื่อๆ เอาจัก4ตัว5ตัวนี่พอได้ซีดปากครับพี่น้อง
แต่กันจะแล้วมารอไปเตี้ย ผมว่าป้าดักเลยนี่
ครับมาก้นมันจังไดครับพี่น้องได้ดู ครับเอาตัวซ้ำนี่แหละครับ
สีเด่นกดครับสีเด่นกด
ขี่เดียนกดนี่มันจะไหนครับพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ อ๋อตัวสีเหรียญกดตัวใหญ่ ก็บ่เปลืองแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเอาไปซีด บ่ได้ไปใส่เบ็ดแล้วก็เอาไปซีดเบ็ดตกเบ็ดนะครับพี่น้อง มี3 ใส่เดียนกดขี่กระเดียนครับพี่น้องบ้านผมเอิ้น ครับพี่น้องครับบัดนี้ได้เวลาได้ขี่กระเดียนมาแล้วครับ แม่นแล้วบัดแม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นแล้ว
เอามาไป เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นเลย แล้วตัวน้อยตัวใหญ่ก็มันเมื่อรถ ยามมาแรงเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เอา ดึงแล้ว เอา ดึงแล้วพี่น้อง ขึ้น เอา ถ้างั้นก็เอาครับพี่น้อง
เสียงแง่ไหม
ครับพี่น้อง ยังไงก็เอาครับ เอาคือเอา เอารถ เอาเลย พี่น้องเอ้ย ปลาตัวนี้ใหญ่ก็มีเลยครับ แต่ว่าตัวน้อยมันเล่นซะก่อน เล่นเหยื่อซะก่อนครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันได้หว่านเหยื่อ เอาครับพี่น้อง บ่ใหญ่ก็ซ่าง หลายตัว หลายตัว เอาขึ้นเลย ได้ไป เออ นั่นละ เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลยน้องปุ้ย หลายๆ ตัวกับพ่อต้มครับพี่น้อง เอา เอิ้นบักใหญ่มาก็ดู เอาขึ้นมาเหลือแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งแล้วครับ
ใส่ก่อน
ครับ
ปลาจะเอาบ่เนี่ย
เอา
เอาอีหลีบ่เนี่ย
เพิ่นว่าเอาอีหลีพะนะพี่น้อง ตั้งแต่กี้ว่าท่านได้เอามันบ่
ลงไปลูก
โอ้ย
หายใจจมลงไป
ตกเบ็ดกะเคียปานเคียไก่พี่น้องเอ้ย ปานเคียมวยเอาโลดบัดนี้ เพิ่งเอาโลดครับ เอาตัวห้าวแฟนแป้นขึ้นมาก็เบิ่งก็ดู
3 โล 8 ดึงกันมา
<laughs> ดึงไป ดึงอยู่บ่น้องปุ้ย ตัวน้อยบ่เอาเด้อ ครับพี่น้องครับ ลูกชายหาตะไคร้ไว้แล้ว ได้ยังนะลูก ตะไคร้กับหยังน่ะ
ตะไคร้กับหอมครับ อันเด็ดมาหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเอาอัน
ใส่ต้มปลากับต้มไก่ คันบ่ได้ปลามื้อนี้ก็สิใส่ต้มไก่ล่ะพี่น้อง <laughs> ไก่ในตู้เย็น
เอาวางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเอาบัตรไปให้รถดินก่อนครับ
เอาชิ้นมาถึง
รถดินมาพอดีครับ หากินนำท่งนำท่าเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง บัตรที่เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่แล้ว เอาน้องนม สวัสดีครับ โอ้ย มานั่งเฮ็ดทรงงกคือจังปลาบู่ตายน้ำแท้บัดนี้ โอ้ย เบิ่งผักครับพี่น้อง ผักกำลังงามนะครับ
อันจะว่าแต่ว่า
ใจเย็นครับพี่น้องแดดลมลมตกพอดียามแลงครับ โอ้ยพูดแล้วครับบรรยากาศ แถวนี้เพิ่นว่านเขาหน้าปังหมดแล้วเด้ครับพี่น้อง ตรงนี้เห็นนี่มองเลยสวนผักไปจังไดก็แม่นคลอง บ่แม่นคลองส่งน้ำเด้ก็เป็นคลองแห่งคลองที่จากให้หน้าเพิ่นเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็เป่งลงนี่ครับ
หาที่จอดแล้ว
ปลาก็อยากอายกินเบ็ดกินเงี้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นความจอดไว้ คนปลาไม่ต้องเกรง
สิเก็บผักแล้วครับพี่น้องมันใส่ต้ม ผักอิหยังก่อนน้องปุ๋ยนี่
อันขึ้นชายครับขึ้นชายนี่
เอาลกเอาจังซั่นเลยบ่
ลกเอาครับเอาห้ากันพร้อมเอาใส่พร้อมจังหอม
เอาโอเค เฮาปลูกดอกเนาะ
ครับหอมเลยครับ ขึ้นชาย
เอาละพอละพอละใส่ต้มพอ
ครับ เต็มร้อยเลยครับว่าแม่นเราเลยครับนี่
พาไป สิพาไป พาอีตัวบ่เอาดอกเนาะพาอีตัวเนี่ย
เอาที่หอมครับที่หอม
เอาที่หอมกันครับ
มันพักที่หอมเลยบัดนี้
เอา เรื่อยๆเบิ่งผักไปน้ำครับพี่น้องปลูกเองหดก็เอาอยู่นี่แหละครับ น้ำเจ้าของนี่ก็หด ใช่แล้วครับที่หอมโอ้งามครับ
อันนี้ คล้ายๆกันนะครับกับผักขึ้นฉ่ายแล้วก็เป็นผักชีหอม
คือใบใหญ่แต่ว่าอันเดียวกันบ่แม่น
ว่าครับนี่ผักชีหอมตัวนี้
อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้คือว่า กะหล่ำครับ
กะหล่ำบ่
ครับ
ยามใดมันสิเป็นหัวเด้อ
เจ๊น้อยครับ
ชาติหน้าพุ่นบ่
ตาดนาครับ
เอาไป เนี่ย มื้อนี้บ่ทันได้ หดอยู่เด้ครับพี่น้องหดก็บ่ยากหรอกครับเพราะว่าเพิ่นได้ หอมต้นหอมครับบ่ต้องเอาหลายเด้อครับทิศปุ๋ย
ผมเป็นคนอยากอายกล้องนะครับ
ย่างไปย่างไป อันนั้นสลัดครับสลัดเอาไปนำแต่มีน่ากิน น่ากลับครับ
ผู้เฒ่าออกมาผู้เฒ่าอยู่จมครับ
<coughs> อันนี้บักพริกไฟใหม่ครับพี่น้องเมื่อวานนี่คือว่าเพิ่นเผาเฮ็ดผลมันล่ามของมันนี่เลย โอ้ยเสียดายครับพี่น้องโอ้ย ไฟใหม่ไปเมื่อใดเพราะมีผู้ใดอยู่ ไปหน้าเมื่อทุกคนครับเมื่อวานนี่ก็ได้ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง สิพาพี่น้องพาเบิ่งแต่ว่าสิบ่เอาได้อครับมัน <coughs> ดอกแค่ครับ นี่คู่ย่างเลยครับนี่คู่สานี่ ปลานี่ก็ปล่อยไว้หลายอยู่ครับแต่มันมีหลายรุ่นครับ ครับ แต่อันนี้เป็นทางผ่านผู้ใดอยากก็เก็บเอาก็แต่ว่า ก็ปลูกไว้เองเนี่ยนะครับ นี่นะครับดอก อากาศล้วนเต็มดินอยู่ครับยังมาเสามา ครับ ไปจะนาย ซ้ำสิกินครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับค่ำแล้วล่ะ ครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิขอลาพาจากพี่น้องนะครับ ค่ำแล้วบัดนี้เนาะน้องปุ๋ยเนาะ
ครับ ครับ
ปลาก็บ่ค่อยหลาย บ่ค่อยหมานดอกครับ ก็สิเมือกินต้มไก่แหละครับ แต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามค่ำยามแลง มาเบิ่งรถดิน ยังอีกหลายอยู่เลยครับ อีกประมาณ 200 รถจั่งสิพอครับ 200 กว่าครับ นี่ครับ เอามาเต็มฮอดไปแล้วครับ แต่ว่าปริมาณก็สิถมมาเป็นนี่ แต่ละคันแต่ละคันติดๆ กันมา แต่ว่าข้างบนก็สิเอามาใส่อีกทีหลังพุ่นล่ะครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณมากๆ ครับที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ อย่าลืมครับพี่น้อง ขอบคุณครับ